ครับ
หลังจากที่คุณพ่อได้ทานผลิตภัณฑ์ดีคอนแทคไปใน1กล่องแรกค่ะ มีอาการดีขึ้นยังไงบ้างคะ
ก็ใยมันก็หายไปนะฮะแล้วตาฝ้ามันก็หายไปก็ขับรถได้ครับ
ค่ะ
กล่องแรกเนี่ยป้ากินหมดไปแผงแรกรู้สึกว่า หลอดไฟมันเป็นเหมือนกับว่ามันขาวๆอะไรอย่างเงี้ยป้ามั่นใจมากเลย
<laughs>
มาทานยาอันนี้ก็คือแทบจะไม่ต้องใส่แว่นแล้ว มันจะสว่างมันจะไม่เป็นหมอกก็ภูมิใจไม่ต้องไปผ่าตัด
ผมชื่อนายเจริญสะพึกศรีอายุ 82 ปีครับ ก็เป็นต้อกระจกมาเกือบ 20 ปีแล้ว ก็มีใยในดวงตา
ค่ะ
ตาฝ้าฟาง
ค่ะ
มองไม่ค่อยเห็น
ค่ะ
ขับรถไม่ได้ครับ
หลังจากที่คุณพ่อได้ทานผลิตภัณฑ์ดีคอนแทคไปใน1กล่องแรกค่ะ มีอาการดีขึ้นยังไงบ้างคะ
ก็ใยมันก็หายไปนะฮะแล้วตาฝ้ามันก็หายไปก็ขับรถได้ครับ
ค่ะ
ก็รับประทานแล้วมันก็ได้ผลนะฮะ ก็สบายดี
ค่ะ
ขับรถกลางคืนก็ได้ ตาก็สว่างดีแล้วครับ
ค่ะ
ก็ไม่มีแพ้แสงอะไรแล้วครับ
ค่ะ ทุกท่านที่ดูคลิปนี้อยู่ในวันนี้นะคะ ก็อยากจะให้ได้ลองทานดีคอนแทคดูนะคะ ที่มีอาการแพ้แสงแสบคันเคืองตานะคะ น้ำตาไหลเป็นต้อนะคะ วุ้นในตาเสื่อมค่ะ สามารถทานดีคอนแทคได้เลยนะคะ ค่ะ สนใจนะคะ สั่งซื้อเบอร์โทรด้านล่างนี้ค่ะ
คุณป้าวิรอนเอ็มกลางอายุ 67 ปี คุณป้ามีอาการแบบเบาหวานขึ้นตาแล้วเป็นตามัวตาเป็นฝ้า แล้วก็ไปหาคุณหมอ หมอบอกว่าตาข้างขวาเนี่ยจอตาคนมันเสื่อมหมดแล้ว
อ๋อค่ะ
ค่ะ ก็ไปยิงแสงเลเซอร์
ค่ะ
7 ครั้ง แล้วก็ฉีดยาตา7 ครั้ง แล้วก็มีแต่มองไม่เห็นไปเรื่อยๆ มีแต่ไม่ดีขึ้น
แล้วคุณหมอบอกว่าดวงตาคุณป้ารักษาได้ไหมอะคะ ตอนที่ไปพบหมอ
หมอบอกว่าไอจะช่วยให้ถึงที่สุด แต่ก็ ไปทีไรอ่านหนังสือไม่ได้สักที แล้วพอดีป้าก็ ทำยังไงเนาะตาก็จะบอดแล้ว แพงก็จะกินว่างี้นะ
ค่ะ
เงินมันหาได้ เดี๋ยวถ้าตาบอดแล้วก็ลองดูแพงก็จะกินลองดู
ค่ะ ค่ะ
ว่าดีไม่ดีก็จะสุดๆกับคอนแทคนี่แหละก็ว่างี้นะกล่องแรกเนี่ยป้ากินหมดไปแผงแรกรู้สึกว่า เอ๊ะมาทำไมหลอดไฟมันเป็นเหมือนกับว่ามันขาวๆอะไรอย่างเงี้ย
ตาเริ่มสว่างตั้งแต่กล่องแรกเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ แต่ก่อนแรกเลยป้ามั่นใจมากเลย
<laughs> ก็จะทานต่อเนื่องนะคะ
ค่ะ จะทานต่อเนื่องอยู่
ค่ะ แล้วอาการทั้งต้อกระจกแล้วก็วุ้นในตาเสื่อมตอนนี้รู้สึกว่าดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ จะถ้า 100% นะคะ
ก็ประมาณ 80% แล้วป้านะ
โอ้ค่ะ
ข้างนี้ 80% แล้วเนี่ย
จ้ะ
ข้างทางเป็นต้อกระจกขึ้นมาในต้อเนื้อ ข้างนี้จะมองเห็นชัดกว่าข้างนี้อีก
ค่ะดีขึ้น
ไอ้ที่มันจอตาเสื่อมนี่มันก็ดีขึ้นเยอะอยู่
แม่ชื่อนางถนอมโดดสุดอายุ 82 เป็น ต้อกระจก ก็แต่ก่อนนี้มันก็คือมันเป็น
อืม
มัน ถ้าไม่ใส่แว่นนี้ออกมามันก็จะเจ็บเจ็บคันๆน่ะ มันมีการเคือง
ค่ะ
แล้วก็ถ้าใส่แว่นมัน
ค่ะ
ก็ช่วยได้นิดหน่อย แต่มันก็ไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่ แต่พอ
อืม
มาทานยาอันนี้ก็คือได้ผล อันนี้แค่ได้2 เดือน นี่คือแทบจะไม่ต้องใส่แว่นแล้ว ก็คือ
ค่ะ
มันจะสว่าง มันจะไม่เป็นหมอก มันจะ
อื
คือว่า
ม
ได้แสงสว่างขึ้นเยอะ
ค่ะ
ก็ภูมิใจที่จะ ไม่ต้องไปผ่าตัด
ค่ะ
ได้ทานยาอันนี้แล้วก็ คือเรียกว่าดีได้ผลดีมากๆเลยจ้ะ
พอได้ทานไปนะคะคุณแม่ก็มีอาการแพ้แสงหายไปนะคะ
ไป
หมอกก็จางลงค่ะตาพร่ามัวก็มองแจ่มชัดขึ้นใสขึ้นนะคะคุณแม่มั่นใจไหมคะว่าทานแล้วปลอดภัยค่ะ
มั่นใจมากเลยค่ะ
ค่ะ
ทานแล้วได้ปลอดภัยมาก
ค่ะ
คือ มันจะเกี่ยวกับว่า ความดันด้วย
อืม
ความดันสูงนะแต่แล้วรู้สึกว่าทานมันก็จะดีขึ้น
อืม
คือมันจะไม่ปวดกระบอกตาอะไรแบบเนี้ย
อื
มันจะดีมาก
ม
ดวงตาคุณอ่อนล้าเต็มทีหลังจากผ่านการใช้งานมาตลอดหรือเปล่า ถึงเวลาแล้วที่จะดูแลดวงตาเพื่อสุขภาพที่ดี D-Contact สุดยอดผลิตภัณฑ์ขายดีอันดับหนึ่งในเอเชีย ด้วยนวัตกรรมนาโนเทคโนโลยี ซึ่งร่างกายดูดซึมได้อย่างรวดเร็ว สารซานโทฟิลและไคลท็อกซาตินที่สกัดจากดอกดาวเรือง จะเข้าไปบำรุงจอประสาทตา และสามารถคงอยู่ในตาเพื่อฟื้นฟูดวงตาได้ดีขึ้น D-Contact ช่วยบำรุงดวงตา เหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาสายตาและดวงตา อาทิ จอประสาทตาหลุดลอก ต้อหิน ต้อกระจก จอประสาทตาเสื่อม จอตาเปลี่ยนแปลงจากโรคเบาหวาน สายตาพร่ามัว สายตาสั้น สายตายาว สายตาเอียง ตาบอดสี ตาล้าจากการทำงานหนัก ผู้ที่ใส่คอนแทคเลนส์เป็นเวลานาน ตาแห้ง วุ้นในลูกตาเสื่อม เยื่อบุตาอักเสบ D-Contact ช่วยส่งเสริมการมองเห็น ช่วยป้องกันจอตาเสื่อม ลดความเสี่ยงการเกิดต้อกระจก ช่วยรักษาการรับสีของตา ดูแลสุขภาพตาเพื่อดวงตาที่ดีด้วย D-Contact